สมุนไพรของครูไม่ได้ไปซื้อตามบ้าน เอ้ยใครปลูกฉันซื้อไม่ใช่ค่ะ สมุนไพรของนพเก้าฟังให้ดีนะคะทุกคนมีแหล่งปลูกที่ชัดเจน เรามีแหล่งปลูกที่ไม่ใช่ว่าให้ชาวบ้านปลูกแล้วเราจะเก็บเมื่อไหร่ก็ได้ เรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์ในการ เซ็นรับซื้อ เพราะฉะนั้นหนึ่งเรื่องของอายุสองเรื่องการใช้ยาเราห้ามใช้ยาเคมีนะคะแล้วเราซื้อแหล่งปลูกที่ได้คุณภาพเท่านั้นเราจะไม่ซื้อสเปะสปะเราจะให้คนที่มาซื้อค่ะมาประกันราคากับเรา คู่กับบอสอะค่ะไปดูแหล่งปลูกเองเราไปดูแหล่งวัตถุดิบเองเราไปดูว่าเขาซื้อวัตถุดิบจากแหล่งไหนบ้างแล้วโรงที่ปลูกอ่าคนที่ปลูกให้เราอะค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรบ้างหนึ่งคือ ระยะเวลาการลงต้องลงหน้าไหนพืชตัวนี้ต้องลงหน้าไหนพืชตัวนี้ต้องส่งต้องสั่งมันจะมีพืชบางตัวสมุนไพรบางตัวนำเข้านะคะเราต้องดูเลยว่าแหล่งที่เรานำเข้ามีใบเซอร์ให้เราไหมว่าไม่ใช้สารเคมี เราตรวจสอบก่อนนำเข้าค่ะทุกคนก่อนนำเข้าโรงไม่ใช่โรงผลิตฟังให้ดีแล้วเรารับซื้อแล้วเวลาซื้อนะทุกคนจะต้องมีการทำสัญญาผูกขาด แล้วเวลารับซื้อเข้ามาต้องถูกถูกตรวจสอบทั้งล็อตหนึ่งอายุ เริ่มปลูกเมื่อไหร่ต้องมีหลักฐานเขียนหมดนะคะต้องเขียนหมดเลยนะคะว่าปลูกเมื่อไหร่นะคะแล้วใช้อะไรใช้ปุ๋ยอะไร ทุกอย่างค่ะทุกคนแล้วระยะเวลาการเก็บเกี่ยวต้องงดน้ำเท่าไหร่กี่วันถึงเก็บเกี่ยวเราจะมีบันทึกแบบนี้ค่ะส่งมายังส่วนกลางของเรานะคะส่วนกลางของเราก็เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องของสมุนไพรเพราะเขาต้องเซ็นรับสมุนไพรค่ะเวลาเกิดอะไรขึ้นเขาตัวกลางคนนี้ต้องรับผิดชอบทั้งหมด นะคะเพราะฉะนั้นคนนี้ไม่ธรรมดาค่ะทุกคนดีกีบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนคนที่รับสมุนไพรให้เราอะค่ะดีกีไม่ธรรมดาขอบอกแค่นี้นะคะไม่บอกเยอะค่ะเดี๋ยวมีคนไปเจาะแล้วก็ไปผลิตแข่งเรา เสร็จแล้วค่ะใช่ค่ะเรามีใบเซอร์ค่ะนะคะใบเซอร์ก็คืออ่าจาก แหล่งที่เป็นตัวกลางของเราหลังจากนั้นนะคะทุกคนเขาจะต้องอ่ะสมมติเนาะ มาส่งเราที่โรงงานอย่างเงี้ยค่ะจะต้องมีการตรวจสอบอีกหนึ่งรอบเพื่อมีใบตรวจสอบว่าเขาได้ตรวจสอบสมุนไพรล็อตนี้ล็อตนี้ล็อตนี้เรียบร้อยแล้วแล้วนำส่งเราแบบนี้ค่ะเข้าใจนะคะแล้วนำส่งเราเพราะฉะนั้นเราป้องกันตั้งแต่ปลูก ยันผู้รับแล้วยันไปถึงโรงงานแล้วก่อนที่โรงงานจะส่งมาถึงครูต้องตรวจสอบอีกหนึ่งรอบผ่านฮาลาลผ่านอ่าโอท็อปนะคะผ่านอย. ที่สำคัญที่สุดค่ะ กระทรวงสาธารณสุขต้องให้เราส่งตรวจสอบ ทุกคนคะไม่ใช่เรื่องง่ายเราไม่ได้ทำ เบเบ เราทำจริงจังตั้งแต่เริ่มต้น ครูทำจริงจังตั้งแต่เริ่มต้นนะคะหาแหล่งผลิตหาแหล่งปลูกหาแหล่งวัตถุดิบที่ใช้แบบเกษตรอินทรีย์ครูถึงรู้รายละเอียดหมดเลยว่าทำไมใช้เกษตรอินทรีย์ได้ทำไมถึงใช้คำว่าออร์แกนิกได้ไม่ได้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยทำไมครูถึงรู้เพราะเราต้องศึกษาค่ะ เราไม่ได้แบบว่ามีตังเดินเข้าไปทำชาให้กูหน่อยแล้วก็เอาถือชานพเก้าไปนี่ทำแบบอันนี้นะมึงต้องทำให้เหมือนอันนี้เลยนะถ้าไม่เหมือนกูไม่เอาทุกคน รับประกันว่าไม่มีอะไรทำเหมือนเราได้ เพราะทุกอย่างค่ะต้องถูกตรวจสอบระยะเวลาสำคัญระยะเวลาการเพาะปลูกสำคัญสมุนไพรถ้าไม่ได้ระยะเวลาแล้วเก็บเกี่ยวถ้าฝนตกมากไปมันกินน้ำมากไปอมน้ำมากไปไม่ได้อายุ สมุนไพรหรือเอ่อเขาเรียกอะไรคะตัวยาของเขาอะค่ะหรือตัวฤทธิ์ของเขาอะค่ะไม่เพียงพอ บางทีเหมือนเราก็กินใบไม้ไปอย่างนั้นแต่ฤทธิ์น้อยอย่างเงี้ยค่ะ